สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหน่วยงานรปภ.ของบริษัท เอเอสเอ็ม นะครับ ก็มีหน่วยงานทั่วกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการ แล้วก็ตามต่างจังหวัดก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องสวัสดิการเบื้องต้นของบริษัท เอเอสเอ็ม นะ ก็จะมีบ้านพักให้ฟรีถึง 2 เดือนนะครับสำหรับคนที่มาเริ่มต้นหางานทำในกรุงเทพนะครับ ทางบริษัทก็มีบ้านพักให้นะครับ ในห้องก็จะมีเบาะนอน มีหมอน มีพัดลมให้นะครับ ห้องพักนะครับจะเป็นห้องพักรวมห้องละ 3-4 คนนะครับ ตอนนี้หน่วยงานที่เปิดรับนะครับ ส่วนมากจะเปิดรับเฉพาะผู้ชายนะครับ รับอายุตั้งแต่ 18 ปีนะครับ จนถึง 50 ปีนะครับ ถ้าเกิน 50 ปีเนี่ย จาก 50 ปีไปถึง 55 ปี หน่วยงานที่ลงได้จะเป็นหน่วยงานของบริษัท กาดฟอสนะครับ ซึ่งต้องเช็คกับทางผู้ว่าจ้างอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับ ที่เขาเปิดรับ พนักงานที่อายุเกิน 50 ปีบ้างนะครับ ก็ต้องเช็คหน่วยงานเป็นพิเศษอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่อายุอยู่ในเกณฑ์ 18 ถึง 50 ปีนะครับ ก็สามารถสมัครรปภ.ของบริษัท เอเอสเอ็ม ได้นะครับ ก็มี เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตหน่วยงานประมาณ 40 หน่วยงานนะครับ ทั่วกรุงเทพสมุทรปราการ แล้วก็ตามต่างจังหวัดก็มีนะครับ เบื้องต้นนะก็มีบ้านพักให้ฟรี 2 เดือนสวัสดิการนะครับ ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ถ้าจะเข้ามาสมัครมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก็ให้โทรหาผมที่เบอร์ 094 649 4994 094 649 4994 นะครับ โทรมาหาผมนะครับ แจ้งว่าจะสมัครรปภ.นะครับ ผมก็จะสอบถามชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูง วุฒิการศึกษา และก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ใครที่มีรอยสักนอกร่มผ้าก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็จะ ประสานกับทางผู้ว่าจ้างนะครับ ว่าคนที่มีรอยสักนอกร่มผ้าเนี่ยลงส่วนงานไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าจะลงได้เป็นบางหน่วยงานเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใครที่เคยมีคดีความมานะครับ ใครที่เคยมีคดีความมา แต่ไม่ร้ายแรงก็สามารถสมัครได้นะครับ ขอแค่มีเอกสารใบสิ้นสุดคดีนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ เอกสาร คดีความเล็กๆ เช่นเสพหรือว่าอาจจะเล่นไพ่เล่นไฮโลนะครับ เล่นการพนันนะครับ ขอแค่ มีเอกสารใบสิ้นสุดคดีนะครับ ก็สามารถสมัครได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยมีคดีความใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น คดีลักทรัพย์ พรากผู้เยาว์ ฆ่าคนตาย ฉ้อโกง อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่สามารถสมัครได้ นะครับ แล้วก็คดีครอบครองยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่ายแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับที่บริษัท เอเอสเอ็ม นะครับเขาเปิดรับอยู่ตอนนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายเมื่อวันอังคารนะครับที่ 20 มิถุนายนนะครับ เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ ถ้าใครที่มาดูหลังจากนี้นะครับก็ต้องมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน่วยงานนี้จะยังว่างอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าหน่วยงานรปภ.แต่ละหน่วยงานเนี่ยเต็มเร็วมากนะครับแล้วรปภ.ผู้หญิงล่ะตอนนี้รับไหมนะครับรปภ.หญิงหาหน่วยงานให้ลงยากมากนะครับนานๆจะเปิดรับทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้งนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดูนะครับบางช่วงนั้นถ้าโชคดีเขาอาจจะยังรับนะครับ ก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์อบรมเริ่มงานนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นผ่านนะครับผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์นะครับ ซึ่ง ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ สัมภาษณ์เสร็จนะครับก็จะเริ่มอบรมนะครับอบรมเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะอบรมกี่วันนะครับแล้วแต่หน่วยงานด้วยนะครับถ้าเป็นหน่วยงานในสนามบินก็จะอบรม10วันนะครับแบ่งเป็นภาคทฤษฎี5วันแล้วก็ภาคปฏิบัติอีก5วันนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานรอบนอกสนามบินเช่นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะอบรมแค่2วันก็เริ่มงานได้เลยนะครับ2-4 วันนะครับ ก็อบรมเสร็จก็เริ่มงานได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากทำในสนามบินในคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับก็จะรายได้อยู่ที่559ถึง629 บาทต่อวันนะครับในคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับแต่ถ้าหน่วยงานรอบนอกนะครับที่ไม่ใช่สนามบินห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานอะไรนั้นนะฮะก็ค่าแรงไม่ต่ำกว่า529 บาทนะครับทุกหน่วยงานนะครับค่าแรงไม่ต่ำกว่า529 บาทนะครับนี่คือค่าแรงเริ่มต้นเลยนะครับทำงาน ทุกหน่วยงานนะครับหรืออาจจะเกือบทุกหน่วยงานนะครับ จะทำงาน6วันหยุด1วันนะครับเข้างาน7โมงเลิก1ทุ่มกะดึกก็เข้า1ทุ่มเลิก7โมงเช้านะครับจะทำงาน6วันหยุด1วันถ้าเราไม่หยุดนะครับไม่อยากหยุดนะอยากจะทำ OT เราก็จะได้ OT 2แรงหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเราก็จะได้ ค่าแรง2เท่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหน่วยงานที่ไหนบ้างนะครับที่เขาเปิดรับอยู่ตอนนี้นะครับ หน่วยงานแรกนะครับ หน่วยงานแรกอยู่ที่ ENCO นะครับเป็นกระทรวงพลังงาน ENCO นะครับ อยู่ที่จตุจักรถนนวิภาวดีนะครับรับผู้ชายเพิ่ม7คนนะฮะรับอายุตั้งแต่21ปีถึง45ปีนะครับใครที่อายุต่ำกว่านี้หรือเกิน45ปีก็โทรมาหาผมเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าลงหน่วยงานที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่อมาปตท.ฮีทนะครับอยู่ถนนวิภาวดีลาดพร้าวจตุจักรนะครับรับเพิ่ม3คนนะครับมีบ้านพักให้นะครับ รับวุฒิม.3 อายุ21ถึง45ปี หน่วยงานต่อมา หน่วยงานที่ เดี๋ยวนะ หน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานที่ W Bangkok สีลมนะครับจะเป็นโรงแรม5ดาวนะครับหน่วยงานนี้รับผู้ชายเพิ่ม1คนนะครับแต่ว่าจะไม่มีบ้านพักให้นะครับก็จะส่วนมากก็จะรับคนในพื้นที่นะครับอายุตั้งแต่21ถึง45ถึง50ปีนะครับหน่วยงานนี้ดีนะหน่วยงานW Bangkok เนี่ยโรงแรม5ดาวเนี่ยอยู่แถวๆสาทรสีลมเนี่ยนะฮะ ก็ผมเคยไปช่วยงานครั้งหนึ่งนะครับก็ทำงานที่โรงแรมนะครับเขาก็จะมีอาหารให้ฟรีนะครับอาหารให้รับประทานฟรีเช้ากลางวันเย็นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรปภ.ก็ อาจจะให้กินเฉพาะมื้อเที่ยงหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับก็แล้วแต่ช่วงนั้นว่ามันจะมีกฎกติกายังไงของทางโรงแรมนะครับต่อมานะครับหน่วยงานที่ CP7 นะครับอยู่โรงแรม Center Point เพลินจิตนะครับรับเพิ่ม2คนนะครับผู้ชายนะ รับวุฒิม.3 อายุ 20-50 ปีนะครับหน่วยงานต่อมาหน่วยงาน เมดปาร์คอยู่ถนนพระราม 4 สี่แยกคลองเตยนะครับรับเพิ่ม2คนนะครับมีบ้านพักให้รับวุฒิม.3 อายุ 20-50 ปีหน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานที่ไฮเวย์61นะครับอยู่คอนโดสุขุมวิท61นะครับรับเพิ่ม2คนมีบ้านพักให้นะครับอายุ 20-50 ปีนะฮะ หน่วยงานต่อมาหน่วยงาน p a s o อยู่ เป็นอาคารสำนักงานอยู่ที่สาทรนะครับรับเพิ่ม1คนแต่ว่าหน่วยงานนี้ไม่มีบ้านพักให้นะครับรับวุฒิม.3 ขึ้นไปอายุ 20-50 ปีนะครับหน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานที่อาคารเสริมมิตรทาวเวอร์นะครับอยู่ถนนอโศกมนตรีอยู่แยกอโศกมนตรีนะครับรับผู้ชายเพิ่ม2คนนะครับขอแค่มีเอกสารครบไม่มีคดีความก็สามารถสมัครได้นะครับหน่วยงานนี้ผมก็เคยไปช่วยงานนะครับเคยไปช่วยงานที่อาคารเสริมมิตรนะครับ ก็มันมีจุดไหนบ้างนะครับก็จะมีโบกรถเข้าอาคารสำนักงานนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็น สำนักงานออฟฟิศให้เช่าเป็นตึกประมาณ8ชั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือว่าจะเยอะกว่านี้ น่าจะมากกว่านี้นะครับหลายชั้นอยู่นะครับเป็น10เลยแหละนะฮะ ก็จะมีโบกรถเข้านะฮะแล้วก็ จุดต่อไปก็จะอยู่จุดแลกบัตรนะครับอยู่ลานจอดนะครับลานจอดสบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็หน่วยงานต่อไปนะครับหน่วยงานที่อามารีวอเตอร์เกตนะครับอยู่ประตูน้ำเป็นโรงแรมนะครับรับเพิ่ม2คนมีบ้านพักให้นะครับ รับวุฒิม.3 ขึ้นไปอายุ 20-50 ปีนะครับหน่วยงานต่อมาอยู่ที่ อามารีเวส วอเตอร์เกตอันนี้แจ้งไปแล้วเมื่อกี้สิริแคมปัสนะครับสิริแคมปัสนะครับอยู่ซอยปรีดีซอย2อยู่พระโขนงหน่วยงานนี้เต็มขออภัยนะครับหน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานบ้านเจ้าพระยานะครับอยู่คอนโด เจ้าพระยาคลองสานนะครับรับผู้ชายเพิ่ม1คนมีบ้านพักให้2เดือนนะครับรับวุฒิม.3 บุคลิกดีอายุไม่เกิน45ปีนะครับหน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานที่ล็อกเล่เสือป่านะครับอยู่ศูนย์ IT เสือป่ารับเพิ่ม1คนแต่ไม่มีบ้านพักนะครับรับอายุตั้งแต่20ถึง50ปีนะฮะ ต่อมานะครับหน่วยงานที่Engo Terminal นะครับอยู่ที่สำนักงานหลักสี่ดอนเมืองนะครับ รับผู้ชายเพิ่ม3คนนะครับอายุ21ถึง50ปีนะครับมีบ้านพักให้นะครับ ใครอยู่แถวหลักสี่ดอนเมืองนะครับก็สามารถเข้ามาสมัครสัมภาษณ์เริ่มงานได้นะครับต่อมานะครับเป็นงานหมู่บ้านหรูนะใครชอบงานหมู่บ้านนะครับ เดอะราเคนนะครับเป็นหมู่บ้านหรูอยู่ที่เมืองทองธานีรับเพิ่ม1คนนะครับแต่ว่าหน่วยงานนี้ไม่มีบ้านพักให้นะครับก็จะรับคนในพื้นที่ไปนะครับ เดี๋ยวนะ อายุ 20ถึง50 ปีนะครับหน่วยงานต่อมาหน่วยงานที่สุภาลัยลอฟนะครับเป็นหมู่บ้านอยู่แครายนนท์นะรับเพิ่ม1คนนะครับมีบ้านพักให้2เดือนมีต้องรับม.3 ขึ้นไปอายุ22ปีถึง45ปีนะครับหน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานที่ปตท.ขอนแก่นนะครับประจำที่ท่าอากาศยานขอนแก่นรับเพิ่ม1คนแต่ว่าไม่มีบ้านพักนะครับรับเฉพาะคนในพื้นที่นะฮะ รับอายุตั้งแต่21ปีถึง50ปีนะครับ หน่วยงานต่อมานะครับหน่วยงานH&M สาขาพารากอนนะครับรับเพิ่ม3คนนะครับมีบ้านพักให้2เดือนอายุ20ถึง45ปีนะครับหน่วยงาน H&M หน่วยงานนี้ผมก็เคยไปช่วยงานอยู่นะครับมีหน้าที่ทำอะไรบ้างก็ยืนเฝ้าประตูนะครับคนเข้าออกนะฮะก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์ดังนะครับ H&M นะฮะ ต่อไปนะครับ หน่วยงานที่อามารีอยู่ที่พัทยาเหนือนะครับรับเพิ่ม1คน ไม่มีบ้านพักให้รับอายุ20ถึง50ปีนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับหน่วยงาน4หน่วยงานสุดท้ายนะครับอยู่ที่อาเซฟาอยู่พระราม2มหาชัยรับเพิ่ม1คนนะฮะ มีบ้านพักให้ไม่มีคดีความเอกสารครบก็สามารถลงได้นะครับ หน่วยงานต่อมา SEI อยู่ที่แหลมฉบังนะครับรับเพิ่ม2คนไม่มีบ้านพักนะครับรับคนในพื้นที่นะฮะรับอายุ20ถึง50ปีนะฮะ หน่วยงานสุดท้ายนะฮะ หน่วยงานสุดท้ายนะครับโนกุอยู่โรงแรมฉลองภูเก็ตรับเพิ่ม1คนนะครับมีบ้านพักให้2เดือนนะฮะอายุตั้งแต่20ปีถึง50ปีนะครับโอเคนะครับใครสนใจหน่วยงานไหนนะครับก็ให้โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0946494994 นะครับ 0946494994 โทรหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เคยมีคดีความไหมมีรอยสักนอกร่มผ้าไหมนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นผ่านนะครับ ผมก็จะ add ไลน์ไปนะฮะหาพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสมัครงานพอ add ไลน์ไปก็จะให้แจ้งตัวนี้แหละนะครับชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครนะฮะแล้วก็สัมภาษณ์นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเขาก็จะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเป็นหน่วยงานในสนามบินนะครับเขาก็จะมีรอบสัมภาษณ์รอบอบรมนะครับสัมภาษณ์สมมุติรอบที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีสัมภาษณ์ในวันศุกร์ที่ 23 นะฮะก็แล้วก็พอสัมภาษณ์เสร็จวันที่ 23 ก็จะเริ่มอบรมกันวันที่ 24 นี่ครับแล้วก็นับต่อไปอีก 10 วัน เพราะว่าในสนามบินก็จะอบรมทั้งหมด 10 วันนะครับ แบ่งเป็นภาคทฤษฎี 5 วัน ภาคปฏิบัติ 5 วันนะครับ อบรมเสร็จก็เริ่มงานได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานรอบนอกนะครับ หรือว่าเจนการ์ดนะครับ ก็จะอบรม 2-4 วันนะครับ แล้วแต่หน่วยงาน หน่วยงานไหนเร่งด่วนก็จะอบรมแบบจบเร่งด่วนภายใน 2 วันนะฮะแต่ถ้าอบรมปกติเขาก็จะ 4 วันนั่นแหละนะครับในการอบรมนะครับ อบรมเสร็จก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับ ก็ใครที่มาจากต่างจังหวัด ก็สามารถเข้าบ้านพักได้นะครับ ตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงนะครับ ทางบริษัทก็จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาราชการก็ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าใครจะเข้ามาสมัครนะครับ ก็อยากให้เข้ามาสมัครในช่วงเช้านี้ครับ เพราะว่าจะมีการ กรอกใบสมัครตรวจประวัติ สัมภาษณ์พิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ก่อนที่จะเข้าหอพักนะครับ ซึ่งบางคนนะ ก็อาจจะมีคดีความมานะครับ แต่ไม่ยอมบอกผมไม่ยอมแจ้งนะครับ ก็เสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าเดินทางมาฟรีๆนะครับ แล้วก็จะมาต่อว่าผมก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ยอมแจ้งเองนะครับ ตรงนี้ก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่เคยมีคดีความร้ายแรงก็ให้แจ้งผมมาโดยตรง เพราะว่า ทางบริษัทเนี่ยก็ประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงนะครับ ไม่มีใครแบบ แอบเข้ามาทำงานได้นะครับ เพราะว่าต้องตรวจประวัติทุกคนนะครับ ใครสนใจหน่วยงานไหนก็ให้แจ้งผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้า ใครที่มาดูหลังจากวันนี้ไปนะครับ บางหน่วยงานก็อาจจะเต็ม หรืออาจจะมีบางหน่วยงานที่เปิดรับเพิ่มนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับ ว่ามีหน่วยงานที่ไหนลงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้หอพักที่แบบนานกว่านี้นะครับ เพราะว่าบริษัท เอเอสเอ็ม เนี่ยก็มีบ้านพักให้ฟรี 2 เดือนใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากจะได้บ้านพักสัก 4 เดือนนะครับ ก็สามารถสมัครของบริษัทกาดฟอร์สได้นะครับ บริษัทกาดฟอร์สสวัสดิการเหมือนกันทุกอย่างกับบริษัท เอเอสเอ็ม ต่างกันแค่ในเรื่องของบ้านพักนะครับ กาดฟอร์สมีบ้านพักให้ 4 เดือนนะครับ ส่วน เอเอสเอ็ม มีบ้านพักให้ 2 เดือนนะครับ ก็เลือก ต่างกันแค่อันนี้นะครับโอเคถ้าใครสนใจหน่วยงานไหนก็ให้โทรมาสอบถามผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะนัดเข้ามาสมัครสัมภาษณ์อบรมเริ่มงานนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรืออาจจะอยากเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานใหม่ๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ขอให้ได้เจองานที่ดีๆได้ทำงานกับบริษัทที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอให้ได้เจอเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานที่เป็นกันเองนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับ